ครับ สวัสดีครับ ผม Wee Setthapun เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครปฐมครับ
ครับ สำหรับงานด้านการประชาสัมพันธ์ ผมเริ่มทำงานด้านการประชาสัมพันธ์นี้ มาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเริ่มต้นด้วยการถ่ายภาพตามงานและโครงการต่างๆ แล้วเก็บรวบรวมไว้ให้พี่ๆนักวิชาการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ต่ออีกที จากนั้นเริ่มศึกษาวิธีการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์จากพี่ๆนักวิชาการ และวิธีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง โอ เอ การจัดรายการวิทยุ เฟซบุ๊ก และ ไลน์ อีกหน้าที่หนึ่งในงานประชาสัมพันธ์ที่ผมได้รับมอบหมายให้ทำคือ การช่วยประสานงานกับหน่วยงานภายนอกต่างๆ เช่น สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด เคเบิลทีวี หนังสือพิมพ์ รายการวิทยุ และรายการโทรทัศน์ เพื่อเพิ่มช่องทางในการประชาสัมพันธ์ให้กับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดครับ ในส่วนของผลตอบรับจากการประชาสัมพันธ์งานพัฒนาชุมชนที่ผ่านมา ทาง เฟซบุ๊ก พช.ปฐมนครแห่งความจงรักภักดี มีผู้ให้ความสนใจและติดตามอยู่หลายท่าน อาทิเช่น ท่านผู้ตรวจเพ็ญศรีเจริญสุทธิพันธ์ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ผู้นำชุมชน เครือข่ายพัฒนาชุมชน ผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อป และเพื่อนๆชาวพัฒนาชุมชน ทางรายการวิทยุ รายการ เสียงจากพัฒนาชุมชน คนนครปฐม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้า เมกะเฮิรตซ์ หลังจากที่ได้มีการออกอากาศไปนั้น ทำให้มีผู้นำชุมชน กลุ่มผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อป ให้ความสนใจและมาร่วมจัดรายการอยู่หลายครั้ง ทางรายการโทรทัศน์ รายการแจ๋วทางช่องสาม จากการสอบถามคุณชาลีอรุณมาก เจ้าของร้านลูกชิ้นชาลี ซึ่งเป็นผู้ประกอบการโอท็อประดับห้าดาวของจังหวัดนครปฐม ได้รับคำตอบว่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ได้ออกอากาศทางช่องสามนั้น ก็มีผู้สนใจติดต่อเข้ามาสอบถามแล้ว ซึ่งคุณชาลีบอกว่าผลตอบรับดีมาก ทุกวันนี้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะมาก ต้องขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครปฐม ที่ช่วยติดต่อประสานงานในเรื่องนี้ครับ คุณวันชัย สวัสดิ์แดง ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมหาสวัสดิ์ ซึ่งเป็นผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อประดับ ห้า ดาว ของอำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม
เริ่มจากคน
ได้กล่าวว่า
เป็นกลุ่มคน
หลังจากที่ตนได้ไปออกรายการทางช่องสาม
เพิ่มเป็นชุมชนตำบลอำเภอและจังหวัด
ทำให้มีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาที่กลุ่มทุกวัน
เพื่อนบ้านเธอ
โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
พี่บ้านฉัน
ล่าสุด กองประชาสัมพันธ์กรมการพัฒนาชุมชน
พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้ารวมเป็นชาติไทย
ร่วมกับ รายการเปิดฟ้าวันใหม่ ทางสถานีวิทยุอสมท ได้นำเครือข่ายสื่อมวลชน
ใส่ใจรากฐานตัวอาคารคอยมั่นคง
และกลุ่มผู้ฟังรายการวิทยุมาศึกษาดูงานที่กลุ่มของตนด้วยครับ
ชุมชนเข้มแข็งมีพลังชาติจึงยิ่งใหญ่ เริ่มที่ปากท้องและเชื่อมโยงไป
ครับในฐานะผู้บังคับบัญชาของ
ใจ ควบคู่
คุณ Wee Setthapun ที่เฝ้ามองการทำงานของคุณวี เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน เห็นว่าเป็นคนรุ่นใหม่ มีความรู้ มีความสามารถ มีความใส่ใจในเรื่องใหม่ๆอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเทคโนโลยี เรื่องการประสานงานต่างๆ ทุกระดับมีความคล่องตัว เรียนรู้เรื่องต่างๆ เรื่องใหม่ๆได้เร็ว ที่สำคัญคือมีความกระตือรือร้นต่องานที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งนั่นถือเป็นจุดเด่นของคุณวี และด้วยคุณสมบัติที่เด่นเหล่านี้เองจังหวัดก็เลยมอบหมายให้ ภารกิจในการประชาสัมพันธ์งานพัฒนาชุมชน นอกเหนือไปจากงานในหน้าที่หลัก การประชาสัมพันธ์งานพัฒนาชุมชนของหน่วยงานผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดีย ทีวี หนังสือพิมพ์ ซึ่งวีก็ทำได้เป็นอย่างดียิ่ง ตามข้อมูลที่นำเสนอ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นที่ยอมรับของคณะกรรมการ เพื่อสร้างขวัญสร้างกำลังใจ ให้เกิดแก่นักประชาสัมพันธ์พันธุ์ใหม่ กับบุคคล ของกรมการพัฒนาชุมชนรุ่นใหม่ ซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็นกำลังหลักให้แก่หน่วยงานพัฒนาชุมชนในโอกาสต่อไปครับ
และเชื่อมโยงไป
เมืองนครปฐมนะคะก็ได้รับข่าวสาร
ใจ ควบคู่กันไปด้วยคุณธรรมนำใจพัฒ
ทางพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะ โดยผ่านทางคุณ
นา
Wee Setthapun นะคะ หลายเรื่องนะคะ ไม่ว่า
ห้าสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน
ทางพัฒนาชุมชนนะคะจะทำโครงการอะไรเกี่ยวกับเป็นประโยชน์ของประชาชนนะคะ
อุทิศตนพัฒนาคนสร้างชุมชนอย่างยั่งยืน
โครงการต่างๆนะคะ คุณวีจะทำงานในด้าน
ร่วมมือกันกลมเกลียวพัฒนาทุกภาคพื้นเพื่อชุมชนคนไทยได้ยัดยืน
ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารนะคะให้ทางเทศบาลได้ทราบนะคะ อย่างเช่นน้องวีจะ
ได้กินอิ่มหลับตื่นอย่างสุขใจ
ส่งทางไลน์ทางเฟซบุ๊ก นะคะทำให้เราได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร
สร้างไว้ให้ไทยทุก
ที่รวดเร็วนะคะ แล้วก็
นาชุมชน
ทำให้การสื่อสาร
อุทิศตนพัฒนาคน
ได้
สร้างชุมชนอย่างยั่งยืน
ฉับไว มากขึ้นในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ต้องรอหนังสือ
เกลียวพัฒนาทุกภาคพื้นเพื่อชุมชนคนไทยได้ยัดยืน
สั่งการไม่ต้องรอหนังสือจากจังหวัดอีก
ได้กินอิ่มหลับตื่นอย่างสุขใจ สร้างไว้ให้ไทยทุกคน สร้างไว้ให้ไทยทุกคน